โอ้เมื่อกี้กูกดถ่ายนั่นน่ะกูเกือบไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย อืมมีสองคนเป็น เป็นตัวละครที่เขาให้มาอยู่แล้วกับสอง คนก็คือ คือผมกับอีกคนหนึ่งที่เป็น ตัวละครตัวเองอ่ะ ความจริงตัวละครผมมันควรเป็นเสื้อสีชมพู อุกิ ใช่ไหม กูเลือกอุกิเอาไว้กูเคยเลือกอุกิเอาไว้ หลุดง่ายจังอ่ะ นี่นี่มึงรีบไปช่วยขนาดนั้นเลยเหรอ นี่กูถามจริง ไม่บอกไม่กล่าวเลยหรือเสียงกูมันกบวะ เออวะ แม่งมีติดบั๊กแต่บั๊กนี้กูไม่นับเพราะว่าบั๊กนี้มันไม่ได้ทำให้กู รำคาญ โอ้ขาวจั๊วะ มันไปยังมันไปยัง นะเออ หักหน้าฉันแบบนี้ไม่ได้ รีบช่วยรีบหนีแล้วก็ไป ไอ้เชฟผา อันอะไรใบไหล นี่คือชื่อเกม กู เออแม่งขึ้นขั้นสองแล้วนี่หว่า ช่วยไม่ได้ว่ะมึงโดนแขวนอีกทีนึงมึงก็ตายแล้ว หนึ่งมันก็ตายแล้ว ช่วยไม่ได้ว่ะ แขวนทีนึง Nobody Nobody does it. ออก Oh, come on.
มึงมาเปล่า มึงมากูเข้าตู้นะ มันอยู่ด้านล่าง มึงไปจุกที่อื่นได้ไหม มันอยู่ มันอยู่ด้านล่างกูเนี่ย จุกที่อื่น กูบอกให้มึงจุกที่อื่น เอ้า มึงจะอยู่แถวนี้อะไรนานๆ ไอ้เหี้ยกูละวิ่ง แต่มีเครื่องนึงใกล้เสร็จแล้ว ไม่ต้องห่วง คนนั้นจะวิ่งแล้ว คนนั้นน่าจะเดินโดนเจอตัวแล้ว ไอ้ ไอ้คนเจ้าของห้องอะ แม่งมันขาแมงมุมด้วย คำหยาบในคลิปกูเยอะจังวะ อย่าเพิ่งล้ม ทวงไว้ อย่าเพิ่งล้ม จงอย่าเพิ่งล้ม กูเพิ่งได้สแต็กเดียว จงอย่าเพิ่งล้ม ถ้ามึงล้ม กูจะไม่มีเวลาไปเปิดประตู โอ้ ยืนอยู่บนหัวเจ้า เจ้าไม่ได้ขี้ข้าค่ะ โอ้ กูไม่น่ากดจมูกตัวเองแรงกันเลย เพื่อเจ็บ เจ็บเลยกู กูไม่ได้เจ็บจมูกนะ กูไม่ได้เจ็บจมูกเป็นต้นเดิมนะ โอ้ มันอยู่แถวนู้นเลยอะ เขาไม่เห็นข้า เพราะข้าเปิด เปิดหนึ่งอะ นะ <laughs> No, you can't see me. นะอ่ะอ่ะอ่ะ Say the magic word. ไม่เป็นไรพวก กูต้องการสอง stack ฮะ นะอ้อ No, they all love you. นะอ่ะอ่ะ Say the magic word. You แล้วมันคือกูกูตีด้วยไงไอ้ไอ้ They all love you. <laughs> I'm gonna be sad. อ่าบูลลี่ฆาตกร